โจทย์ข้อที่ 3 นะคะ สาธิตการใช้เขียนโปรแกรมลำโพงบัซเซอร์ เล่นเพลงลอยกระทง1ท่อนค่ะ ผ่านเว็บไซต์ Tinkercad นะคะ
อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี Arduino Uno นะคะ แล้วก็เปียโซค่ะ ให้เรานำขานี้นะคะ มาต่อเข้ากับช่องกาวของ Arduino Uno นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ต่อเข้ากับช่องไหนก็ได้นะคะ ของ Arduino Uno นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะถ้าเราใช้ช่องไหนนะคะ ตัวเลขในโค้ดของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เหมือนอันนี้นะคะใช้เป็นช่องที่ 5 นะคะ แล้วโค้ดของเรานะคะ ก็จะใช้เป็น text เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะเราก็จะนำโค้ดที่เราได้เขียนไว้แล้วนะคะ มาวางไว้นะคะ นี่ค่ะ โค้ดของเรานะคะจะสังเกตว่าเลขตัวแรกเนี่ยจะเป็นเลข 5 นะคะ ก็คือตามช่องที่เราต่อเข้าไปใน Arduino Uno ของเรานะคะ ส่วนช่องที่ 2 ตัวเลขตรงที่ 2 ก็จะเป็นความถี่ของตัวโน้ตนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น delay นะคะ ตามจังหวะที่เราอยากให้โน้ตตัวนั้นๆนะคะ ว่าจะเล่นเป็นเวลาเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นเราก็กดรันเลยนะคะเพลงก็ตามโจทย์นะคะ อันนี้จะเป็นเพลงลอยกระทงค่ะ